Stop Stop man เอ้าแหลกเมื่อกี้นี่แม่งพลาดเลย
มัน ระวังว่ามันอาจวิ่งหานะ
มันจบมันจบมันจบมีดจบมีด
ผมปาแกก่อน
พันแผลแล้วมันฟันไข่วะเนี่ย ผมวิ่งยาวเลยมันวิ่งกับผมยาวเลยเนี่ย
โอเควิ่งไปแล้วผมตาม ผมนึกว่าใครอยู่ในบ้านคุณใช่ปะ
ผมมาอยู่ในบ้าน เนี่ยผมวิ่งออกมาผมฟาร์มในบ้าน
ยิ่งผมยังเต็มไม่เลือดไม่ลดเลย
เฮ้ยโดนโดนอะไรเป้งๆวะ โอเคล้มมันล้มละ
สวย
โอเคผมเอา dog tag กันมาละ
อ่ะเอาลูกกระสุนไป
ทิ้งมาทิ้งมา โอเคสัตว์พันแผลแป๊บ
ให้มือเราเหมือนมีอะไรสักอย่างขึ้นมือ
แป๊บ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  ฮ่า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 
มีแล้ว มีแต่ลูกซองเลย
บ้านหลังนี้ป่ะวะ
ไอ้หน้าผมหน้าหน้าหน้าเห็นปะชุดขาวชุดขาว
ไหนไหน
หน้าผมหน้าผม ขวา
ไปละ เจอสองกระบอกดิสัตว์
ระวังนะอาจจะมีอีก
ผมลูกซองมาหนึ่ง
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
คุณเอาอันนี้ไปดิเอา บี เค สิบแปด ไปดิเอาไปยิงเดียวๆ นี่มีมันมีแม็กของ ซี อาร์ สองเจ็ดด้วย คุณเอาน้ำไปดิเอาน้ำไปน้ำไปน้ำน้ำอยู่กระเป๋าล่าง ไปรีบย้าย
มีเพื่อนนะ ไม่ก็มันติดอีก
ไปไปเลยไปเลยไปเลยกลับไปที่เดิมเนาะทางนู้นดีกว่า ใครปิดประตูใครปิดประตู คุณเหรอ
ใช่
ไม่มีของ drop เลยวะ
ยังไงปืน เอส อาร์ เอ เค เอ เค ว่ะ ไปดู
เจอ S S G ละ แม็ก เอส เอ สามแปด
จะรู้ได้ไงว่าเนี่ยลูก
ชี้ชี้ที่ปืนหนึ่งชี้ที่ปืน
เนี่ยลูกผม
ไหนคุณใช้ปืนอะไรไอ้นี่ไงใช้
เก้าคูณสามเก้าอันเนี้ยคุณใช้เลย ผมได้ลูก เอ เค ให้ลูกจะหมดแล้วเนี่ยคุณมีปะ
พี่อยู่บน เอทีซีหอบังคับการใช่ไหม
อ่ะลูกลูกเอเคอ่ะ
ใช่ใช่
ลูกเอเคนี่ป่ะ
พี่เห็น fire station ไหม
ไอ้พวกที่ไหนไม่ไม่
ข้างข้างข้างๆผมอยู่ตรง fire station แล้ว
น่าผมได้ปืนนี้ละไอ้ตรงนี้ปล่อยมันไป
หมวกดำหมวกหมวกดำหน้ากากดำ
โอเค ที่อยู่ เอ ดี ซี นั่นแหละ
เราผมกำลังจะวิ่งขึ้น อยู่โกดังแดงแล้ว
เนี่ยมีคนอยู่ห้องมันมีคนน่าจะมีคนมามาที่นี่ก่อนมาก่อน
อืม
ไปเราลงไปข้างล่างดีกว่า
อ่า
ลงไปละย้ายที่หาที่ฟาร์มใหม่
ไว้ถือขังแน่นี่ไม่ว่าจะออกได้
นะตอนนี้แบงค์มันอยู่ไหนอะ
ไหนๆผมอยู่เครื่องบินผมอยู่เครื่องบินผมถึงเครื่องบินแล้วเนี่ย
เครื่องบินไหนอะ
บินข้างๆ เอ ที ซี เนี่ย
เนี่ยพี่ก็อยู่เนี่ย
อยู่ข้างหลังใช่ไหมเนี่ยผมผมอยู่ตรงหอเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเลย ข้างหลังพี่เนี่ย
แหม
ไหนวะอ๋อเห็นแล้วนะขวาขวาขวาเนี่ย โอเคมาไล่เคลียร์แม่งเลยโดนยิงก็โดนยิงไม่เป็นไรหรอกอย่าไปซีเรียส
กระสุนเต็มเลย เฮ้ยใครยิงผม
ไม่ใครยิง
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวก
มีคนยิง มีคนยิงมีคนยิง
ตรงไหนอะ
ยิงผมมันยิงผมอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์
เออตรงตู้ไป
วิ่งออกมาตู้วิ่งออกมาตู้กลับมาทางเดิมแบงค์
ตายแล้วนัดเดียวเลยหันไปปังเลย
ได้หรอไป อยู่ในซอกหลืบ
โอเคมันตาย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 
ไป
ตายแล้ว
โอเคมันตายแล้ว
ไอ้นี่เอาไหมวิ่งไหนได้
เอ้ยมีเศษ
พันแผลพันแผลพันแผลแป๊บนึงพันแผลแป๊บนึง
มันให้ผมปวดไปเสียครับ
ไม่ไม่ก็
มันก็ก็เทรดอยู่แล้ว
ล้างใหม่ไงอ๋อ
แล้วผมต้องไปซื้อตั๋วใหม่ก่อน
ใช่ใช่
ตั๋วไม่ต้องซื้อมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนี่
ในตัวในตัว ตัว
เออว่ะ
ทุกครั้งที่เราตายมันให้มันเลย
ผมจะ ปืนไปด้วยรอบนี้
มีปืนเนี่ย
เอาแบทไปด้วย
เอามีด้วยเหรอ โอ้ย repeater แม่งแรงจริงมายิงนัดเดียวร่วงเลยมัน นี่มันเจ็บอยู่แล้วก็ไม่รู้นะไอ้ใครใครนอนเก็บของอะ
มีคนมีคนมีคนนอนคนนอน
เอ้า
นี่ผม มายิงมายิงมา
โอเคตาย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  โอเคตายตายตายผมซ้ำแล้วซ้ำแล้ว ไอ้ห่านอนเก็บของเนียนไอ้สัตว์ เฮ้ยมันมีกระเป๋าว่ะขอกระเป๋าแล้วกันเข็มขัดด้วย
ผมเก็บศพนะ ตอนนี้ศพแดง
อ่า
เก็บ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 เลยพี่อ๋อผมรู้แล้วว่ามันมันต้องเก็บมาไว้สต็อกพี่ของที่ได้มาน่ะ
ใช่แต่เราออกยังไม่เป็นไง แต่เรายังออกไม่เป็นไง
เราหาทางออกไม่ได้
เนี่ยมันจะถามว่าในสต็อกมีเท่าไหร่มันก็ไม่มีอ่ะแต่ราคาสองสามร้อยห้าร้อยพันสอง
โอเค
ไป
แล้วกูจะออกไปยังไงวะเนี่ย ทำไมมีตะเบ็ดวะแล้วก็
คิวโคตรยาวเลยอ่ะ
ได้
นั่นแหละนั่นแหละพี่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงรถไฟอ่ะ
คุณเอาแม็กไหมเอส ห้าแปดตอนผมอะ
เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยนี่แหละมีสำรองแล้ว เอามีอีกเหรออ้าวสวยเอ้ยเอาแม็กลูกศูนย์เคเอาไป
อ่า
เอาออกไปได้เฮ้ย
นี่นี่ อย่างเยอะเลย ยกปืนยกปืนแล้วแม่งแบบ
ยกปืนคลิกขวาค้างเอาไว้แต่ถ้าเป็นคลิกเล็งอะช้า
อ่า
แบงค์วิ่งเลาะซ้าย airfield มาเรื่อยๆแบงค์
ซ้ายเหรอ
<coughs> ใช่เดี๋ยวจะมาหาพวกพี่นะ
เออว่ะผมต้องถอยกลับอ่ะเพราะว่าผมวิ่งออกขวาอยู่ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรวิ่งมาก่อน ก็มาหาปืน
ตอนนี้คือมีมีปืนแต่ไม่มีกระสุนให้
มีปืนเป็นกระสุนให้อยู่ ที่มีปืนมีกระสุนให้
อยู่ไหนเซเบิลอยู่ไหน
ไง เอารถไฟเนี่ย
เดี๋ยวผมดูตรงป้อมนี่ก่อน ตรงป้อมชอบมีของดีเออมีมีปืน flare ปืน flare แต่ชีวิตไม่เคยแฟร์
จี อาร์ หนึ่งบอล
ผมอยู่ในโรงนอนนะ
ข้างบนชั้นสอง
หลังแรกใช่ไหม
ใช่ใช่ แม็ก เอ ดับเบิลยู ว่ะ
เฮ้ย จริงของมันมันจะ
นะครับ
drop เร็วนะผมว่า
แม็ก เอ เค หนึ่งศูนย์หนึ่ง
นี่ไงผมเจอหอดำที่ผมขึ้นแล้ว พวกพี่อยู่ฝั่งไหนกันอะฝั่งข้างหลังเหรอ
หลังสุด
หลังสุดเลย
โอเคงั้นผมวิ่ง ไล่ลงไป
ผมออกไปอาคารใหม่นะเซิร์ฟเวอร์คุณอยู่ชั้นสองไหมตะกี้นี่ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
โอเคผมเข้าอาคารใหม่แล้ว
ผมใส่หมวกกันน็อกสีเขียวนะ
ดูลูกซอง โอเค
อย่างน้อยก็ต้องเอาของไปขายให้รู้แหละว่ามันขายได้ยังไงออกยังไง
ใช่
รอบหน้าจะได้แอบมาฟาร์มของไว้เยอะๆ
อืม
คุณอยู่อาคารไหนแล้วเนี่ย
อยู่ที่เดิมป่ะ
มีคนมาฟาไปหมดแล้วนี่ไม่เหลือเลยละ
แต่พวกนั้นแหละพวกที่วิ่งมาแหละ
ตะขบมันไม่เป็นแบบธรรมดา มันเป็นแบบนูนๆอะ ส่องไกลๆแล้วเป็นแบบนูนๆเว้า
ใช่
ๆทำให้ยิงยากอะ
ยากมาก
ใครหมกหัวเหลืองอ่ะอ๋อโอเคนึกว่าหัวเหลือง
ครับ
อืมเอ็มเจ็ดแปดอ่ะแต่ลูกเป็นปูได้ มีคนตรง
ฮะ
ได้ยินเสียง คุณป่ะ
ผมอยู่ตึกสุดท้ายนะ
ตึกผมตึก
ไม่ใช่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  ตะกี้คุณอยู่ตึกไหนตึกตึกแรกปะ
ตึกแรกตึกแรกผมนั่งอยู่ชั้นสอง
ผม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 อยู่ข้างล่างเองผมอยู่ตรงห้องน้ำนี่เห็นไหม
มันอยู่ครับ
มันอยู่ไหน อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
ลงมาลงมามา มันวิ่งวิ่ง
นั่นแหละ เอาเอา
ตาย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 
สวยสวย
เอาไอ้แบงค์หรือเปล่าเนี่ย
เปล่าผมวิ่งอยู่กำแพงอยู่พี่
อาแบงค์เป็นรองแล้วป่ะเนี่ย
คือแล้วเดี๋ยวผมวิ่งผมนี่แล้ว
ตัวเด็กเหรอ
โอเค ไม่เด็กแล้วมีปืน ซี อาร์ เนี่ย
โอเค
โอเคโอเคโอเค เก็บ scope มาก่อน ไปไป
ครับครับครับ ผมจะเอา เค สิบแปด อ่าสุด โอเคเอา เอ เค ทิ้งดีกว่า แบงค์เอา เอ เค ก็ไปกับพี่ก็ไปสัตว์
ปืนไอ้นี่ไอ้นี่แม่งโคตรดีดเลยไอ้ปืน
อะไรนะพี่
S S A ห้าแปด
มา มามารีบมาตรงนี้มาเอาปืน
เจอ
ปืนใช้ได้เยอะเลย ไม่มีคนมาอีกเหรอใครวิ่งอ่ะ
ไม่ใช่ผมนะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ผมนะ
มีคนวิ่ง
ผมใส่ลูกกระสุนปืนอยู่ผมใส่ลูกกระสุนปืนอยู่ผมอยู่ตึกสองผมอยู่ตึกสองมันอยู่ตรงไหน
เพื่อนมันหรือเปล่า
เมีคนตึงหนึ่งเหมือนเดิมที่เดิมน่าที่เดิม
เพื่อนมันเพื่อนมัน
น่าจะเพื่อน
ที่เดิมเหรอมุมมุมเดิมเหรอ
ใช่
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
หน้าผมนะข้างล่างล่างข้างล่าง
ตาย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 
ตายยัง
ตาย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 
เออผมผม
โอเค
ไม่พูดอ่ะ
ใช่ไหม ฮัลโหลดับเบิล
ฮัลโหลเออฮัลโหล
โอเคโอเค
โอเคตัดละ
ใครตายมันตายเลยพี่ตาย
มันมัน
มัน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 
เพื่อนมันแม่ ดีนะไม่ตาย <laughs> เจอลูกซอง
มันอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะ แต่มันน่าจะมีคนแคมป์อยู่
หน้ามีตึกมาอีกสามตึกมั้ง
มันน่าจะมี
ผมว่ามันไม่สุ่มมันน่าจะฟิกมั้ง
มันน่าจะมีคนแคมป์อ่ะ
โอ้โหที่พลาดไป ดึกเด็ด
พลาดมาเยอะ
ได้หามาเยอะแถวเนี้ย
นี่ก็ค่ายใหญ่มากเลยเนี่ย เออมันทำเหมือนเอสเคปจริงๆอ่ะ วิ่งเอ่ออย่าห่างกันมากนะ ดูดูกันด้วย จำเอกลักษณ์กับตัวกูตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อทหารเต็มกระเป๋าใหญ่หมวกดำ เห็นเห็นไฟข้างหน้านู้นไหม
ผมหมวกดำ
ถนนนะตรงถนนนะ
เป็นพกใครเอาไหม
เห็นปะ อยู่ไหนกันแล้วเนี่ยอยู่ในตู้นั่นเนอะ
อยู่ข้างหลังพี่
โอเคโอเค
เก็บหมดแต่ผมเอาไปขาย
ออกขวาเนี่ยออกขวามานี่ออกขวามานี่ผมว่าทางนี้ดีกว่าวิ่ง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 อย่าวิ่งกลางถนนนะวิ่งในป่าดีกว่า อย่างน้อยก็วิ่งชนกันในป่าแหละ ไปทางซ้าย
ทางออกทางออกทางซ้ายมือ
มีควันปะ
ซ้ายมือซ้ายมือทางออกเป็นควันเป็นควัน
ชิบหายแล้วทีมัน
เรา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 ต้องล้อม
เราต้อง ยังไม่ต้องข้ามนะโอเค เราจะข้ามไปเลยข้ามไปก่อนไหมหรือจะออกหรือ
ข้ามไปข้ามไปข้ามไป ข้ามไปดูฝั่ง คนมันจะอยู่คนมันต้องดักทั้งสักฝั่งแหละ เราก็อยู่ฝั่ง
โอเคโอเคมา
ว่ามันมีหลายทางออกอ่ะ
ก็เราเข้าเราเข้ามาได้กี่จุดมันก็ออกได้เท่านั้นแหละ น่าจะมีกฎห้ามดักนะ แต่ว่ามันก็ง่ายเกินไป
มันมืดมันมืดดักยากอยู่ แค่แขกโซน
Extract Zone โอเค nearby โอ้มีพิกงพิกัดบอก day ศูนย์ โอ้ไม่อยู่ตรงกลางเลยนี่หว่า
อืม
สิบห้าวิอ่ะเราเราคิดว่าเราจะอยู่รอดไหม
รอดรอดโอ้ย สบาย
สบายสบายนะ
สบายสบาย แต่เป็นกำแพง
เนี่ยนะอ่ากำแพงเจอกำแพงนะ มันจะขึ้นบอกว่า extract zone ที่เท่าไหร่
แต่ทีนี้เราเราก็เราก็จำได้แล้วแหละเพราะว่าค่ายทหารนะเออเราจำค่ายได้ละ
ว่า
จำทางออกได้ละ
ระวังนะ
ใครมีเกาะวิ่งไปก่อน
เองผมเอง
เอาแบงค์นำ วิ่งเหยียบควันเลยแบงค์ไปเลย มันนับเวลายัง
เดี๋ยวนะ
หมอบไปด้วย
โอเคนับแล้ว
ถ้าหมอบไปแม่งก็มองไม่เห็นแล้ว
ไม่มันวิ่งไปตรงไหนก็ได้นะรู้สึกอะแต่ว่าอย่าไปไกลมาก
ไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เอาศูนย์แล้วเนี่ยไปดิเออ
เดี๋ยว กลับมาบ้าน
อ่ะเออเฮ้ยยู
ไม่ใช่ โอ้โห
ฮ่า
แจ๋ว
<laughs> นอนทำไมนอนกันหมดเลยผม
เป็นไงมาแล้วฮ่าฮ่า
Here we go อ่าเลทแรกเราสำเร็จไหม
ไป ไปแต่ตัวกลับมาเป็นปืนด้วย
อ้าว ทำไมมันดึงกูกลับมาเนี่ย
มันไปขายไงวะเนี่ย